อาตมภาพจะได้กล่าวถึงเหตุผลที่ว่าทำไม จึงต้องปฏิบัติธรรม อีกในหนึ่งมีความจำเป็นอย่างไรที่บุคคลเราจึงต้องปฏิบัติธรรม หรือว่าปฏิบัติธรรมแล้วจะได้อะไร ซึ่งความจริงปัญหาข้อนี้ก็ดูเหมือนว่าเป็นปัญหาหญ้าปากคอก เป็นปัญหาที่ตอบได้ง่ายที่สุดสำหรับผู้ที่มีความสนใจ หรือใฝ่ใจในการศึกษาและปฏิบัติธรรมเป็นประจำอยู่แล้ว แต่สำหรับท่านที่ยังไม่ได้สนใจในธรรมะปฏิบัติก็อาจจะคิดว่า ปฏิบัติธรรมไปแล้วจะได้อะไร สู้ไปดิ้นไปเต้นกับเพื่อนๆในเทค ในผับหรือในคาราโอเกะมันกว่าเป็นไหนๆอย่างคนร่ำรวยอย่างเช่นนักธุรกิจนักอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นชาวไทยและชาวต่างประเทศ ก็ไม่เห็นว่าเขาจะไปต้องเข้าวัดเข้าวาอะไร ก็เห็นเขาร่ำรวยมีเงินมีทองมีบ้านหลังใหญ่ๆมีรถราดีๆขี่กันถมไป ความรู้ความสามารถในการประกอบกิจการงานในอาชีพเท่านั้นแหละ ที่จะทำให้บุคคลเจริญรุ่งเรืองด้วยโภคยทรัพย์ ให้อยู่ดีมีสุขได้ โภคทรัพย์เท่านั้นแหละที่สนองความต้องการสนองความปรารถนาได้ทุกอย่าง แม้แต่บุญก็ซื้อได้ อำนาจก็ซื้อได้ ลาภยศสักการะทั้งหลายก็ซื้อได้ด้วยเงินทั้งนั้น เพราะฉะนั้นก็ไม่เห็นว่าจะต้องไปเข้าวัดเข้าวาปฏิบัติธรรมเพื่ออะไรกัน และบางท่านก็ว่าไปทำบุญ แล้วบุญจะช่วยอะไรได้ บุคคลที่คิดอย่างนี้ ก็คงจะมีมากเหมือนกัน วันนี้อาตมาภาพจะเฉลยปัญหา ที่ตั้งเป็นหัวข้อเรื่องในวันนี้ว่า ทำไมจึงต้องปฏิบัติธรรม และที่ว่าปฏิบัติธรรมนั้นจะปฏิบัติอย่างไร เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาพอสมควรแก่เวลาต่อไป ก่อนอื่นขอให้ท่านผู้ฟังมาทำความเข้าใจคำว่าปฏิบัติธรรมกันก่อน คำว่าปฏิบัติ ก็หมายถึงการกระทำทางกายทางวาจาและทางใจ การกระทำทางกาย ภาษาพระท่านเรียกกายกรรม ได้แก่การกระทำ กิจการงานต่างๆการประกอบอาชีพต่างๆเป็นต้น การกระทำทางวาจาท่านเรียกว่าวจีกรรม ได้แก่การพูดจาเป็นภาษาต่างๆ เพื่อสื่อความหมายให้เป็นที่เข้าใจกันได้ ส่วนการกระทำทางใจนั้นท่านเรียกมโนกรรม ได้แก่ความคิดอ่านต่างๆความประพฤติปฏิบัติทางกายทางวาจาและทางใจ ที่เรียกว่ากายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมเหล่านี้ ถ้าเป็นไปในทางที่ให้เกิดคุณประโยชน์ ให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง ให้เกิดความสันติสุขแก่ชีวิตของตนเอง และหรือแก่ชีวิตของผู้อื่น และทำให้จิตใจสงบบริสุทธิ์ผ่องใส ไม่ขุ่นมัวเศร้าหมอง ความประพฤติปฏิบัติหรือการกระทำเช่นนั้น จัดเป็นกรรมดี ภาษาพระท่านเรียกว่ากุศลกรรม คือกรรมที่เป็นบุญกุศล อันเป็นคุณลักษณะที่ดี หรือเป็นคุณความดีของบุคคลผู้ประกอบกรรมดีเช่นนั้น บุคคลผู้ประพฤติปฏิบัติเช่นนี้ จึงได้ชื่อว่าเป็นคนดีมีคุณธรรม ส่วนความประพฤติปฏิบัติทางกายทางวาจาและทางใจที่เป็นไปในทางที่ให้เกิดโทษ ให้เกิดความเสื่อม ให้เกิดความทุกข์เดือดร้อนแก่ชีวิตของตนเอง และหรือแก่ชีวิตของผู้อื่น และทำให้จิตใจเร่าร้อนกระวนกระวายไม่สงบ ขุ่นมัวเศร้าหมอง ความประพฤติปฏิบัติเช่นนั้นจัดเป็นกรรมชั่ว ภาษาพระท่านเรียกว่าอกุศลกรรม คือกรรมที่เป็นบาปอกุศล อันเป็นลักษณะที่ชั่ว ที่ไม่ดีของบุคคลที่ประพฤติเช่นนั้น บุคคลผู้ประพฤติเช่นนั้นจึงชื่อว่าเป็นคนชั่ว คนไม่ดี ไม่มีคุณธรรม เพราะฉะนั้นคำว่าธรรมะณที่นี้จึงหมายถึงคุณความดี ข้อปฏิบัติที่ดี ที่ผู้มีปกติประพฤติปฏิบัติเช่นนี้ ได้ชื่อว่าคนดี ซึ่งย่อมได้รับผลจากความประพฤติปฏิบัติที่ดีเช่นนี้ ให้เป็นผู้มีความเจริญรุ่งเรืองและสันติสุขในชีวิต และยังเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่บุคคลอื่นทั้งทางตรงและทางอ้อม ให้ได้รับความเจริญรุ่งเรืองและสันติสุขไปด้วยกัน ส่วนความชั่วหรือความไม่ดี คือข้อปฏิบัติที่ไม่ดี ชื่อว่าอธรรม ที่ผู้มีปกติประพฤติปฏิบัติเช่นนั้นได้ชื่อว่าคนชั่ว ซึ่งย่อมได้รับผลจากความประพฤติปฏิบัติเช่นนั้น เป็นความเสื่อมเป็นโทษเป็นความทุกข์เดือดร้อนในชีวิต และยังความทุกข์เดือดร้อนโดยทางตรง หรือทางอ้อมให้เกิดแก่ผู้อื่นอีกด้วย กรรมดีและกรรมชั่ว ที่บุคคลประพฤติปฏิบัติทางกาย ทางวาจาและทางใจนั้นนั่นแหละ ที่ให้ผลดี เป็นความเจริญรุ่งเรืองและสันติสุข หรือที่ให้ผลไม่ดี เป็นความเสื่อม ความทุกข์เดือดร้อน ตามลักษณะแห่งกรรมดีหรือกรรมชั่ว ที่บุคคลหรือสัตว์โลกได้ประพฤติปฏิบัติไปแล้ว ดังพระพุทธดำรัส ว่า กัลยาณการีกัลยาณัง ปาปการีจะปาปกัง แปลความว่า ผู้มีปกติกระทำกรรมดีย่อมได้รับผลดี ผู้มีปกติกระทำกรรมชั่วย่อมได้รับผลชั่ว หรือกล่าวโดยย่อว่า ทำดีย่อมได้ดีทำชั่วย่อมได้ชั่วไม่ช้าก็เร็ว นี่เป็นกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ เป็นสัจธรรม ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ คือได้ทรงค้นพบด้วยพระองค์เองอย่างลึกซึ้งแจ่มแจ้ง ในคืนวันเพ็ญเดือนวิสาขะ คือในคืนวันเพ็ญเดือนหก เมื่อ 2,585 ปีที่ผ่านมานี้นี่เอง กฎเกณฑ์ของธรรมชาติ อันเป็นสัจธรรมข้อนี้แหละที่เป็นเรื่องยากแก่ปุถุชนผู้ยังมีกิเลส เครื่องเศร้าหมองจิตใจอยู่หนาแน่น ที่จะสามารถรู้เห็น หรือเข้าใจลึกซึ้งแจ่มแจ้งได้ เป็นวิสัยของผู้สนใจศึกษาสัมมาปฏิบัติ คือผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ จึงจะสามารถรู้เห็น หรือเข้าใจลึกซึ้งแจ่มแจ้ง ตามพระสัจธรรม ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ และได้ทรงแสดงไว้ดีแล้วตามระดับภูมิธรรม ที่ผู้สนใจศึกษาสัมมาปฏิบัติทั้งหลาย ท่านปฏิบัติได้ เพื่อให้เข้าใจกฎเกณฑ์ธรรมชาตินี้อาตมาภาพจะขอเล่าเรื่อง อาการตรัสรู้ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในคืนวันเพ็ญเดือนวิสาขะ เมื่อ 2,585 ปีที่ผ่านมาแล้วนี้ มีปรากฏอยู่ในโพธิราชกุมารสูตร ให้ท่านผู้ฟังได้ทราบ พอเป็นเครื่องประกอบการพิจารณา ทำความเข้าใจในเรื่องนี้ ดังต่อไปนี้ ในวันเพ็ญเดือนวิสาขะนั้น เมื่อพระมหาโพธิสัตว์เจ้า ของเรา ได้เสวยพระกรยาหารที่นางสุชาดานำมาถวายแล้ว ได้ทรงพักผ่อนพระอิริยาบถณบริเวณป่าเต็งรัง ใกล้ฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ครั้นเวลาเย็น ได้เสด็จไปยังต้นพระศรีมหาโพธิ์ ทรงรับหญ้าคาจากโสติพราหมณ์ แล้วทรงปูลาดเป็นที่ประทับนั่งใต้ควงไม้ศรีมหาโพธิ์นั้น ทรงอธิษฐานรัตนบัลลังก์ว่า หากจะได้บรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ก็ขอจงปรากฏรัตนบัลลังก์ ได้ทรงเห็นรัตนบัลลังก์ปรากฏแล้ว จึงทรงตั้งพระทัยแน่วแน่ว่า หากไม่ได้บรรลุโมกขธรรม คือธรรมเป็นเครื่องหลุดพ้นแล้ว แม้เลือดเนื้อจะเหือดแห้งไป จนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ก็จะไม่ทำลายบัลลังก์ คือจะไม่ทรงลุกจากที่ เมื่อทรงตั้งพระทัยแน่วแน่ดังนี้แล้ว ก็เสด็จประทับนั่งคูบัลลังก์คือนั่งในท่าขัดสมาธิ ผินพระพักตร์ไปสู่บูรพาทิศคือทิศตะวันออก ไปทางฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ในเวลาพลบค่ำ ในยามต้นแห่งราตรี คือในเวลาหัวค่ำ ได้ทรงเจริญสมถภาวนา อุบายวิธีเป็นเครื่องกำจัดกิเลสนิวรณ์ เครื่องกั้นปัญญา ได้แก่กามฉันทะ คือความยินดีพอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรส และสิ่งสัมผัสทางกาย อุทธัจจะกุกุจจะคือความฟุ้งซ่าน ความวิตกกังวลไปในเรื่องต่างๆเป็นต้นให้หมดสิ้นไป ด้วยการเจริญภาวนาสมาธิ คือรูปฌานสี่จนถึงจตุตฌานคือฌานชั้นที่สี่ มีพระทัยผ่องใสจากกิเลสนิวรณ์ทั้งหลาย อ่อนโยนควรแก่งานแล้ว จึงน้อมพระทัยไปเพื่อปุเพนิวาสานุสติญาณ นี้เป็นวิชาที่หนึ่ง คือปรีชาญาณอย่างรู้เห็น อดีตชาติของพระองค์เอง และสัตว์โลกอื่นทั้งหลายที่เคยเป็นอยู่ในภพชาติก่อนๆ ตายแล้วก็เกิดตายแล้วก็เกิด ในภพภูมิใหม่ ไปที่ดีเรียกว่าสุคติภพบ้าง ไปที่ไม่ดีเรียกว่าทุคติภพบ้าง ทรงได้เห็นสัตว์โลกทั้งหลายต่างเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนั้น นับภพนับชาติไม่ถ้วน บ้างก็ไปเกิดในสุคติภพ คือภพภูมิที่ดี ได้แก่ไปเกิดในภพมนุษย์ ในเทวโลกในพรหมโลกเป็นต้น บ้างก็ไปเกิดในทุคติภพ คือภพภูมิที่ไม่ดี ได้แก่ไปเกิดในภพภูมิของเปรต ของสัตว์นรก ของอสุรกาย และสัตว์เดรัจฉานซึ่งมีมากต่อมาก มากกว่าไปเกิดในภพภูมิที่ดีซะอีก เป็นอันว่า พระองค์ได้ทรงรู้ทรงเห็น ด้วยพระองค์เองตั้งแต่พรหมโลกเทวโลกถึงมนุษยโลก ทั่วตลอดถึงโลกของเปรตสัตว์นรกอสุรกายและสัตว์เดรัจฉาน จึงทรงมีพระดำริว่า อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้สัตว์โลก ไปเกิดในสุคติภพบ้าง ทุคติภพบ้างอย่างนี้ ในยามกลางแห่งราตรีคือในตอนดึก จึงได้ทรงเจริญสมถภาวนา เพื่อกำจัดกิเลสนิวรณ์ โดยการเจริญสมาธิถึงจตุตฌาน ฌานที่สี่อีกครั้งหนึ่ง จนพระทัยผ่องใสจากกิเลสนิวรณ์ อ่อนโยนควรแก่งานแล้ว จึงทรงน้อมพระทัยไปเพื่อจุตูปาตญาณ นี้เป็นวิชาที่สอง คือปรีชาญาณอย่างรู้เห็น จุติและปฏิสนธิของสัตว์ทั้งหลาย กล่าวคือ รู้เห็นว่า สัตว์โลกทั้งหลายทำกรรมดีก็ตาม ทำกรรมชั่วก็ตาม เมื่อตายลงแล้ว กรรมใดที่ทำหน้าที่เป็นชนกกรรม ก็จะนำให้ไปเกิดในภพภูมิใหม่ ตามลักษณะของกรรมที่ทำหน้าที่เป็นชนกกรรมนำให้ไปเกิดนั้น เช่นถ้าว่าเป็นกรรมดีเป็นบุญกุศลในระดับภูมิจิตของมนุษย์ เรียกว่ามนุษยธรรม ของเทวดาเรียกว่าเทวธรรม หรือของพรหมเรียกว่าพรหมธรรม ก็จะนำให้ไปเกิดเป็นมนุษย์ เป็นเทวดาหรือเป็นพรหม ตามระดับแห่งกรรมดีหรือภูมิธรรมนั้นๆ ถ้าว่าเป็นกรรมชั่ว หรือบาปอกุศล ในระดับภูมิจิตของเปรต สัตว์นรก อสุรกายหรือสัตว์เดรัจฉาน ก็จะนำให้ไปเกิดเป็นสัตว์นั้นๆ ตามระดับภูมิจิตนั้นๆ หรือกล่าวโดยย่อว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ดังพระพุทธภาษิตที่ว่ากัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม นี้เป็นกฎเกณฑ์ธรรมชาติ ไม่มีผู้ใดทำให้ ไม่มีใครเป็นผู้สร้าง ไม่มีใครเป็นผู้นำ ไปเช่นนั้นได้ นอกจากว่าตนเองเป็นผู้ทำกรรมเช่นไร ดีก็ตามชั่วก็ตาม ย่อมต้องได้รับผลกรรมเช่นนั้น เปรียบดังบุคคลปลูกพืชพันธุ์ชนิดใด ก็ย่อมได้รับผลชนิดนั้น ดังพระพุทธภาษิตที่ว่า ยาทิสังวปเตพีชัง ตาทิสังลภเตพลัง แปลความว่า บุคคลหว่านพืชชนิดใดย่อมได้รับผลเช่นนั้น จึงได้ทรงมีพระดำริต่อไปว่าอะไรหนอ เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้สัตว์โลกมีความคิดเห็น ถูกบ้างผิดบ้างจึงทำกรรมดีบ้างชั่วบ้าง ให้ได้รับผลเป็นความสุขบ้างทุกข์บ้าง ตามกรรมดีกรรมชั่วที่ให้ผล ไปบังเกิดในสุคติภพบ้างทุคติภพบ้างอย่างนั้น ในยามปลายแห่งราตรีคือนับตั้งแต่เวลาค่อนรุ่งไป ถึงเวลาใกล้รุ่งอรุณ ได้ทรงเจริญสมถภาวนาถึงจตุตฌาน เพื่อกำจัดกิเลสนิวรณ์ เครื่องกั้นปัญญาอีก จนพระทัยผ่องใสจากกิเลสนิวรณ์เครื่องกั้นปัญญา อ่อนโยนควรแก่งาน แล้วทรงน้อมพระทัยไปเพื่ออาสวัคยญาณ นี้เป็นวิชาที่สาม โดยได้ทรงพิจารณาสาวหาเหตุในเหตุ ไปถึงต้นต้นเหตุให้เกิดทุกข์ ก็ได้ทรงค้นพบธรรม ที่เกี่ยวเนื่องเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดทุกข์ ชื่อว่าปฏิจจสมุปบาทธรรม มีอยู่12ข้อด้วยกัน แต่จะขอยกมากล่าว ย่อๆแต่เพียง 2-3 ข้อ พอเข้าใจ ดังต่อไปนี้ เพราะอวิชชาคือความไม่รู้อดีต ไม่รู้อนาคต ไม่รู้ทั้งอดีตและอนาคต หรืออีกในหนึ่งไม่รู้เหตุไม่รู้ผล คือไม่รู้เงื่อนต้นเงื่อนปลาย เช่นว่าไม่รู้เหตุปัจจัยแห่งความเจริญรุ่งเรืองและสันติสุข และความไม่รู้เหตุปัจจัยแห่งความเสื่อม ความเป็นโทษความเป็นทุกข์เดือดร้อนของชีวิต คือความไม่รู้แจ่มแจ้ง บาปบุญคุณโทษ และผลของบาปบุญคุณโทษ ตามที่เป็นจริงนี้ประการหนึ่ง และความไม่รู้ ความจริงอย่างประเสริฐ ในทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ ในสภาวะที่ทุกข์ดับเพราะเหตุดับว่ามีได้จริง อย่างไร ได้แก่มรรคผลนิพพาน และความไม่รู้ ในหนทางปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ได้อย่างถาวร และที่เป็นบรมสุขนี้อีกประการหนึ่ง นี้นี่เอง ที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ปุถุชน ผู้ยังมีกิเลสหนาแน่นอยู่ มีความคิดเห็นผิด แล้วก็พูดผิด ทำผิดผิด ประกอบการงานหรืออาชีพที่ผิดผิด ไปจากทำนองคลองธรรมบ้าง มีความคิดเห็นถูก จึงพูดถูกทำถูก ประกอบกิจการงานหรืออาชีพที่ถูกต้อง ตามทำนองคลองธรรมบ้าง ก็ย่อมได้รับผลเป็นความทุกข์บ้าง เป็นสุขบ้างไปตามกรรม และแม้จะได้รับผลเป็นความสุขบ้างก็ไม่ยั่งยืน เมื่อสิ้นผลบุญก็ต้องเสวยผลจากกรรมชั่ว ที่เคยได้กระทำไว้แล้ว แต่อดีตคอยติดตามให้ผล หมุนเวียนเปลี่ยนไปอยู่อย่างนี้ ตราบใดที่ยังไม่ได้กระทำความดีให้แก่กล้าพอที่จะสามารถกำจัดตัดกิเลส อวิชชาตัณหาอุปาทาน เหตุแห่งทุกข์ให้หมดสิ้นไปได้ ถึงมรรคผลนิพพาน ที่สิ้นสุดแห่งทุกข์ทั้งปวงแล้ว ก็ยังจะต้องเวียนว่ายตายเกิด ไปสุคติบ้างทุกขติบ้าง เป็นสุขบ้างทุกข์บ้างตามกรรม ไม่มีที่สิ้นสุดอยู่อย่างนี้ สัตว์โลกทั้งหลายรวมทั้งสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกัน ได้แก่โลกธรรมแปด ได้แก่ลาภ ยศ สรรเสริญสุข ความเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาและความทุกข์เป็นต้นเหล่านี้ ล้วนเป็นธรรมชาติที่ประกอบด้วยปัจจัยปรุงแต่ง ได้แก่ธาตุน้ำ ธาตุดินธาตุไฟธาตุลม คือส่วนที่เป็นของเหลว ของแข็ง อุณหภูมิ และลมปราณที่ปรนเปรออยู่ในร่างกาย และกรรมดีกรรมชั่ว ที่คอยติดตามให้ผลเหล่านี้เป็นต้น ประกอบขึ้น คุมกันอยู่ในสภาวะพอเหมาะ ตั้งอยู่ได้ ชั่วระยะเวลาหนึ่ง แล้วก็ต้องเปลี่ยนแปลง ไปตามเหตุตามปัจจัย จึงมีสภาพไม่เที่ยง ที่ภาษาพระท่านเรียกว่าอนิจจัง ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้ว และได้ตรัสว่า ยะทะนิจจังตังทุกขัง ยังทุกขังตถนัตตา แปลความว่า สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์ สิ่งนั้นแหละเป็นอนัตตา คือไม่ใช่ตัวตนของใครที่แท้จริง กล่าวคือลงท้ายก็ต้องแตกสลายหมดสภาพเดิมของมันไปทั้งสิ้น ไม่มีอะไรเป็นของใครที่แท้จริงถาวรแต่ประการใดเลย แม้แต่ตัวเรา ก็ไม่เป็นตัวเราของเราไปได้ตลอด จะต้องแก่ต้องเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็ต้องตายหมดไปด้วยกันทั้งสิ้น ต้องพลัดพรากจากสิ่งของหรือบุคคลที่เรารักที่เราหวงแหนทั้งนั้น นี่เป็นกฎเกณฑ์ของธรรมชาติที่มีแก่ ธรรมชาติที่ประกอบด้วยปัจจัยปรุงแต่งทั้งหมดในโลกในจักรวาลเสมอกันหมด เรียกว่าสามัญลักษณะ หรือไตรลักษณ์ คือลักษณะสาม ได้แก่เป็นสภาพที่ไม่เที่ยง ที่เรียกว่าอนิจจัง เป็นทุกข์ที่เรียกว่าทุกขัง และไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของใครอย่างถาวร ที่ชื่อว่าอนัตตา ความตั้งอยู่แห่งกำหนดกฎเกณฑ์ของธรรมชาติอย่างนี้ เรียกเป็นภาษาพระว่าธรรมทิฏฐิ ธรรมนิยาม ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ตรัสเห็นแจ้งแล้ว และได้ทรงเห็นแจ้งแทงตลอด สัจธรรมทั้งสี่ คือทุกขสัจ ความจริงอย่างประเสริฐในเรื่องของทุกข์ สมุทัยสัจความจริงอย่างประเสริฐในเรื่องของเหตุแห่งทุกข์ นิโรธสัจ ความจริงอย่างประเสริฐในเรื่องของสภาวะที่ทุกข์ดับเพราะเหตุดับ ว่ามีจริงอย่างไร และมรรคสัจ ความจริงอย่างประเสริฐ คือหนทาง ปฏิบัติ นำไป สู่ความพ้นทุกข์ ถึงความสันติสุข อย่างถาวร กล่าวคือ ความที่สัตว์โลก กับทั้งสิ่งที่เกี่ยวเนื่องด้วยกัน ต้องตกอยู่ในอานัตแห่งไตรลักษณ์คือความไม่เที่ยง เป็นทุกข์และเป็นอนัตตาดังนี้ ใครยึดถือด้วยตัณหา ได้แก่กามตัณหา ภวตัณหาและวิภวตัณหาคำว่าตัณหานี่ หมายถึงความทยานอยาก ในกาม ได้แก่ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสิ่งสัมผัสทางกาย ในความอยากได้อยากมีอยากเป็น และ ในความ ที่ไม่ปรารถนา ดังนี้เป็นต้น และ ความยึดถือนั้น นอกจากประกอบด้วยตัณหาแล้ว ยังประกอบด้วยทิฏฐิคือความเห็นผิดไปว่า สิ่งนั้นสิ่งนี้คนนั้นคนนี้ เป็นตัวตน บุคคลเราเขาของเราของเขาแล้ว ผู้ที่ยึดถืออย่างนั้น ด้วยตัณหาและทิฏฐิคือความหลงผิดอย่างนี้ ย่อมประสบความทุกข์ชื่อว่าทุกขสัจ นี่เป็นสัจธรรมข้อที่หนึ่ง ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้ตรัสเห็นมาแล้ว อวิชชาคือความไม่รู้อดีต ไม่รู้อนาคต ไม่รู้ ทั้งอดีตและอนาคต และไม่รู้แจ้งเห็นแจ้งในสัจจะทั้งสี่ เป็นมูลรากฝ่ายเกิดทุกข์ กล่าวคือเป็นเหตุให้เกิดกิเลสตัณหาอุปาทาน อันเป็นเหตุแห่งทุกข์ชื่อว่าสมุทัย นี้ก็เป็นสัจจะอีกข้อหนึ่ง ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้ตรัสเห็นมาแล้ว ขออธิบายเรื่องกิเลสสักนิดว่า คำว่ากิเลสเนี่ย ได้แก่ความโลภ หรือราคะ ประการหนึ่ง โทสะ โกรธพยาบาทอีกประการหนึ่ง ความหลงไม่รู้บาปบุญคุณโทษตามที่เป็นจริงอีกหนึ่ง เรื่องของตัณหา ก็ได้แก่ความทยานอยากในกามหรือในอารมณ์ที่น่ารักน่าใคร่ชื่อว่ากามตัณหาหนึ่ง ความทยานอยากในภพคือความอยากเป็นโน่นเป็นนี่ อยากเกิดอีกชื่อว่าภวตัณหาอีกประการหนึ่ง ความทยานอยากในวิภพคือความไม่อยากมีไม่อยากเป็นหรืออยากให้พ้นไปจากสภาวะที่ตนเกลียดชังหรือไม่ปรารถนาหรือความดิ้นรนไม่อยากเกิดอีกชื่อว่าวิภวตัณหานี้อีกประการหนึ่ง เรื่องอุปาทาน ได้แก่ความยึดถือในสังขารธรรมทั้งหลายทั้งปวง ความสิ้นอวิชชากิเลสตัณหาอุปาทาน อันเป็นเหตุแห่งทุกข์ ได้บรรลุมรรคผลนิพพานที่สิ้นสุดแห่งทุกข์ทั้งปวง นี้เป็นสภาวะที่ทุกข์ดับเพราะเหตุดับชื่อว่านิโรธสัจ นี้เป็นสัจธรรมอีกข้อหนึ่งที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้ตรัสเห็นแล้ว ทางสายกลางอันเป็นข้อปฏิบัติ8ประการให้ถึงความสิ้นทุกข์ได้อย่างถาวร ชื่อมรรคสัจ หรืออริยมรรคมีองค์8ได้แก่สัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบในอริยสัจสี่ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบได้แก่ดำริออกจากกิเลส โทสะ โมหะเป็นต้น นี้อีกข้อหนึ่ง สองข้อนี้สงเคราะห์เข้าในอธิปัญญาสิกขาคือการศึกษาอบรมในปัญญาอันยิ่ง สัมมาวาจาการกล่าววาจาชอบเว้นจากการกล่าววาจาที่ไม่จริงที่หยาบคายเป็นต้นหนึ่ง สัมมากัมมันตะการประกอบการงานชอบหนึ่งสัมมาอาชีวะ การประกอบอาชีพที่ชอบไม่หลอกลวงเขาเลี้ยงชีวิตอีกหนึ่ง ในสามข้อนี้สงเคราะห์เข้าในอธิศีลสิกขาคือการศึกษาอบรมในศีลอันยิ่ง สัมมาวายามะความเพียรชอบคือเพียรกำจัดกิเลสที่มีอยู่ในจิตสันดานเพียรระวังไม่ให้กิเลสเกิดใหม่อีก เพียรประกอบบุญกุศลให้เกิดขึ้นในจิตสันดานและเพียรรักษาบุญกุศลที่เกิดขึ้นแล้วไม่ให้เสื่อม ให้เจริญแก่กล้าเป็นบารมีอุปบารมีถึงปรมัตถบารมี สัมมาสติสติชอบคือระลึกได้ในสภาวะของกายเวทนาจิตและธรรมว่าประกอบด้วยปัจจัยปรุงแต่งอย่างไรพิจารณาให้เห็นแจ้งสภาวะของสังขารธรรมทั้งหลายเหล่านี้ว่า มีสภาพไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาคือไม่ใช่ตนที่แท้จริง ตลอดถึงโลกุตตรธรรมคือมรรคผลนิพพานอันเป็นวิสังขารธรรม ว่ามีสภาวะตามที่เป็นจริงอย่างไร และสัมมาสมาธิได้แก่สมาธิชอบคือการเจริญรูปฌานทั้งสี่เพื่อกำจัดกิเลสนิวรณ์เครื่องกั้นปัญญาให้จิตใจบริสุทธิ์ผ่องใสอ่อนโยนควรแก่งานเจริญปัญญารู้แจ้งในสภาวะธรรม และสัจธรรมตามที่เป็นจริงสามประการหลังนี้ชื่อว่าอธิจิตสิกขา คือการศึกษาอบรมจิตอันยิ่งอริยมรรคมีองค์8นี้เป็นสัจธรรมอีกข้อหนึ่งที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้ตรัสเห็นแล้ว ความตรัสรู้ตรัสเห็นคือความเห็นแจ้งรู้แจ้งด้วยพระองค์เองในสภาวะของสังขารธรรมทั้งปวงว่าเป็นสภาพไม่เที่ยงเป็นทุกข์และเป็นสภาพที่ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของใคร ที่เรียกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาและความเห็นแจ้งรู้แจ้งในสัจจะทั้งสี่คือทุกขสัจสมุทัยสัจนิโรธสัจและมรรคสัจ รวมทั้งความเห็นแจ้งรู้แจ้งในทางเจริญทางเสื่อมแห่งชีวิตคือว่า ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอันเป็นกฎเกณฑ์ของธรรมชาติที่ยังไม่เคยมีใครได้ค้นพบ คือได้รู้แจ้งเห็นแจ้งมาก่อนจึงได้ทรงสั่งสอนให้ประพฤติปฏิบัติทางกายทางวาจาและทางใจ ด้วยการศึกษาอบรมตนสามประการคืออธิศีลสิกขาการศึกษาอบรมในศีลอันยิ่ง อธิจิต ตสิกขาคือการศึกษาอบรมในจิตอันยิ่งอธิปัญญาสิกขาคือการศึกษาอบรมปัญญาให้เห็นแจ้งรู้แจ้ง ในสภาวะธรรมและสัจธรรมตามที่เป็นจริงดังที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้ตรัสเห็นมาแล้ว ความประพฤติปฏิบัติที่ดีที่เป็นบุญกุศลได้แก่ทานกุศลศีลกุศลภาวนากุศลเป็นต้น เพื่อเลิกละความชั่วหรือบาปอกุศลทั้งหลาย เพื่อปฏิบัติตนให้อยู่แต่ในคุณความดีและเพื่อชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส และให้เจริญขึ้นเป็นอธิศีลสิกขาอธิจิตตสิกขาและอธิปัญญาสิกขา คือการศึกษาอบรมตนในศีลอันยิ่งในจิตอันยิ่งและในปัญญาอันยิ่งอันมีในอยู่ในอริมักมีองค์8อันเป็นทางดำเนินชีวิตให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองและสันติสุขสำหรับตน ไม่เป็นไปในทางเสื่อมเป็นโทษเป็นความทุกข์เดือดร้อน ให้ถึงที่สุดคือความหลุดพ้นจากกิเลสเหตุแห่งทุกข์ได้บรรลุมรรคผลนิพพานที่เป็นบรมสุขอย่างถาวรดังที่พระอริยเจ้าพระอรหันตเจ้าทั้งหลายที่ท่านได้ประพฤติปฏิบัติและได้บรรลุตามรอยบาทพระพุทธองค์มาแล้วนี้ชื่อว่าการปฏิบัติธรรม และที่กล่าวมานี้ก็เป็นทั้งเหตุและผลที่ว่าทำไมจึงต้องปฏิบัติธรรมบัดนี้สมควรแก่เวลาอาตมาภาพขอยุติ ธรรมบรรยายไว้แต่เพียงนี้ก่อนขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่านเจริญพร